นี่แหละนะครับหลังจากได้รับแจ้งการเกิดเหตุเพลิงไหม้ โกดังโรงไม้ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาด้านนักแสดงจิตอาสาฝันดีฝันเด่นนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ลงเข้าพื้นที่ช่วยเหลือทันทีเจ้าตัวก็ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวในไลฟ์สดในพื้นที่ผ่านทาง Facebook ฝันดีฝันเด่นใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันล่าสุดนะฮะฝันเด่นเองก็ได้เผยถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุที่เกิดขึ้นนะหลังจากได้รับแจ้งก็ไปช่วยเหลือพอไปถึงหน้างานเนี่ยก็เจอเพลิงไหม้ตามรูปดังขาดังดังกล่าวนะครับทีมอาสาแจ้งกลับมาตอนตีสี่เพลิงก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะฮะเหลือแต่กลุ่มควันบางๆเบื้องต้นก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้รับการแจ้งนะครับว่ามีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตหรือเปล่าครับ
วันนี้ยังไม่ได้ทราบสาเหตุเลย เพราะว่าที่พอเราได้รับรับแจ้งมาเนี่ย ก็น้องๆบรรเทาในพื้นที่เนี่ยใกล้เคียงก็ไปกัน ตั้งแต่ห้าโมงกว่ามั้ง
ค่ะ
ครับแล้วพี่ตอนนั้นไปมอบชุดเครื่องนอนให้กับทาง นครนายกอยู่โรงพยาบาลสนาม ก็เลยรีบตีกลับมา
ค่ะ
ถูมาช่วยกันก็มาถึงตอนประมาณสัก เกือบเกือบทุ่มน่ะนั่นแหละครับ ก็อยู่ที่หน้างานก็แสงเพลิงก็เยอะมากตามพื้นที่ตามรูปข่าวที่ออกมาครับสถานการณ์มันก็ต้องมีการฉีดหล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆ แล้วก็น้องก็แจ้งกลับมาว่าตอนประมาณสักตีสี่กว่าๆตีห้าเนี่ยก็แสงเพลิงก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ครับก็เหลือกลุ่มควันเบาบางเดี๋ยวก็จะเขาจะใช้รถแบ็คโฮเนี่ยเข้าไปคุ้ยเขี่ยเพื่อจะฉีดน้ำทำให้ดับแบบสนิทไปเลยครับ มันเป็นโกดังเก็บไม้อัดไม้พาเลทแล้วก็เป็นเกี่ยวกับพวกน่าจะเป็นพวกโรงงานเกี่ยวกับพวกทำเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ยมั้ง
อ๋อ อื้อฮือ
ครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเสียหายในโกดังเขาอะฮะไม่มีนะก็มันเป็นไม่โกดังเฉยๆไม่ได้เป็นชุมชนหรือว่าบ้านเรือนนะครับก็เลยไม่น่าจะมีอะไรตรงนั้นไม่เห็นมีไม่มีแจ้งอะไรเข้ามาเรื่องผู้สูญเสียหรือว่าผู้ได้รับบาดเจ็บก็แรงนะเพราะว่ามันก็เป็นเชื้อเชื้อเพลิงมันก็เป็นไม้เป็นไม้อัดเป็นอะไรเนี่ยที่เลื่อย
อืม
แล้วก็มีทินเนอร์แล้วก็มีเครื่องจักรกลอะไรเนี่ยมันก็เลยเป็นแสงเพลิงตามที่เห็นนั่นเลยอาสาเป็นร้อยๆเลยแล้วก็มีรถดับเพลิงแล้วก็มีพวกเครื่องหับหามที่ไป
โอ้โฮ
ไปดูดน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติในในตัวของพื้นที่ของเขาครับมาฉีดดับกัน
อืม
ครับแต่ตอนนี้ก็เหลือควันแต่มันก็มีโอกาสที่มันจะคลุขึ้นมาได้ถ้าเกิดมันมีความร้อนขึ้นมาอีกนู่นนี่นั่นนะครับ
ได้ค่ะพี่ ขอบคุณมาก ๆ นะคะพี่ ดูแลสุขภาพค่ะพี่
ได้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ